อืม ก็ไม่ได้แย่ แต่เขามีแม็กซี่ใช่ปะ น่าเศร้าใช่ไหม กูต้องมาตายเพราะแม็กซี่สินะ ขึ้นอันนี้ อืม แล้วก็ งอม combo ไปยาวๆ โดนนิบก็ช่างมัน เรามี follow up ต่อ Normal สเป และ ขึ้นเป็นอโพ แปะลงศพ แล้วก็ ทิ้งใบนี้ อิมเซติ แล้วก็อันนี้ จากนั้นก็ สเปรย์สองตัวนี้ และ ซอมบี้แวมไพร์ ถมไป กูนิกสตันว่ะ กูนิกสตัน ตายหาแล้ว อ้ายังไงดีวะเนี่ยกูนิกสตันเหรอวะ เออ หัวจะปวดเลย ฮับฮอเกอร์ สเปรย์ ดินเกียร์โซมาตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหม โอเค ก็ สองตัวนี้ เอากาลาเทียมา อืม เซตบาเบล บาเบล แล้วก็ อันนี้ เอ่อ buff อันนี้ อโพรซา ถม ตัวนี้ แล้ว ใบนี้ เก็บอันนี้กลับมา อืม แล้วก็ ขึ้น ตัวนี้ และ เอฟเฟกต์ เก็บกลับมา และขึ้นเป็น ไอ พี เออ ไอ พี แหละ เราไม่มี เราไม่มี Fog Blade ให้เราอันนี้ด้วยนะ ไม่มี Fog Blade ให้เรา negate มอนแบบ Vanity Fiend หรือว่า อะไรที่แบบลงมาแล้วห้ามเอฟเฟกต์เลยอะ ขอแม็กซีก่อนเลยแล้วกันนะ ปวดหัวเลยอะเนี่ย This time quick play spell card active banish top card ของฝั่งตรงข้าม เออ โอเคพอขอว่าจะได้โชว์ combo แบบ full combo แม่งก็ต้องมาเจอกับไอ้ deck ผีเปรตเนี่ยนะ จะบ้าตาย อามาโนอิวาโตะ หมอบซี เอ็นเฟสกลับขึ้นมือ กู กูเศร้ามาก <laughs> ผมเศร้ามากจริงๆตอนนี้ คือเหมือนตัวเองแบบ กำลังจะโดน อะไรสักอย่างมัน มันอันเนี้ย เหมือนกำลังจะโดน จับเข้าเก้าอี้ไฟฟ้าแบบเนี้ยมันความรู้สึกนั้นจริงๆเลย เออ น่ากลัวชิบหาย ฮับฮอก็ลงหลุมไป ถ้าเผานักรบแล้วกันเนาะ กอสตี้กดเอฟเฟก โดน skill ตัวเอง สามใบ ดูแต่ละใบที่มัน banish ไปนะ สำคัญทั้งนั้นเลย เทเวอร์ท็อปก็ไม่ช่วย แต่ตายไปซะ คือ ทางที่ผมจะรอดอะทำ access code แล้วก็ อ๋อ ทางที่ผมจะรอดคือทำ access code แซกตัวเองยิง Rivalry แล้ว summon ตัวพวกนั้นมา ไออิมเซติอะ เคเชนโดไม่ช่วย ไม่ช่วยหาอะไรเลย เฮ้ย ผม summon ได้แล้ว ดินเกียซูมัน มันยังไม่โดน banish เนาะ โอเค เอาตัวนี้มา Battle เอ้ยจริงๆ ไอ้นี่พลิกได้นี่หว่า สเปกูนิกหนึ่งตัว ตัวไหน ผมทำกาลาเทียได้ ทำกาลาเทียเก็บตัว มันเก็บเป็นคอร์สเปล่าวะ เก็บอันนี้กลับไป ไม่ใช่การเก็บเป็นคอร์สวะ โอ้ น่าเสียดาย หมอบคริสเซนโด หมอบดรอปเลตผมว่า เริ่มเห็นทางที่จะพลิกได้แล้ว มั้งนะ เล่นด้วยแล้วเครียดอะ เครียดมากเลยอะไอ้ ไอ้เด็กเครียดเนี่ย ทำอะไรใบนี้ มา ดินเกียซูได้โปรดช่วย ช่วยเป็นพลังให้เราหน่อย ตอนนี้เราต้องการเองมากจริงๆ โดนโดน negate เนาะโดน skill drain ถ้ากาลาเทียมัน ถ้ากาลาเทียมันเก็บตัวเองเอ้ยเก็บการ์ดไอ้พวกนี้เป็นคอร์สนะมันจะดีมากเลยอะ น่าเสียดายที่มันไม่ใช่แบบนั้นวะ ตัวนี้ทำไง Quick Effect ของมันคือ ถ้า อีกฝั่ง Activate Card Effect หรือว่า Target Unit ที่ control อยู่ หรือว่า set การ์ดที่ control อยู่เนี่ย เอ่อก็ banish ใบนี้แล้ว negate activation แล้วทำลายใบนั้นทิ้ง จะ beat down เขาด้วยไอ้พวกนี้ได้เรื่อยๆไหมวะ ขอให้ได้ด้วยเถอะ เซต Droplet โอเค บนบอร์ดผม stat สี่พันสี่ ถ้า ถ้าพ้น turn นี้ไปได้ชนะ ถ้ามันไม่ทำอะไรเลยอะนะ ถึงทำก็มีเคเชนโดอยู่ ได้โปรด อืม Special Summon Runic ใช่ปะ ไม่ให้ Crescendo Effect ทำงาน Omni Negate ตีไป Final Blow ดินเกียซูน่าเบื่อ น่ารำคาญ น่าเกลียด น่าขยะแขยง อี Runick Stun เนี่ย report ไป slow play แล้วก็เอาอีกอันหนึ่งด้วย อืม game crash เชี่ย report แล้ว game crash report แล้ว game crash What the fuck report แล้ว game crash โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดู replay กันสักตาหนึ่ง ก่อนที่จะไปสรุปท้ายคลิปเนี่ยเนาะ ไอ้ตัวตานี้ผมได้เริ่มหลังแล้วก็น่าจะเจอไอ้ตัวเทเลเมนต์มั้ง เดี๋ยวจะให้ดูว่าผมสู้กับเทเลเมนต์ยังไง อืม ก็ search เทียแคชมาด้วยเฟนเรียเนาะ normal เรโนฮาร์ด ส่งเป็นฮาร์ปนิส ฮาร์ปนิส trigger ขึ้นเป็นตัวอันนี้คิดคาร์ลอส คิดคาร์ลอสก็ search ตัวสครีมมาเอามาแปะ แล้วก็แปะสครีม แปะตัวลงศพด้วย ลงศพ trigger ส่งตัวเทียแคชลงหลุม ส่งเดียมูเทฟไปด้วย คิดคาร์ลอสชุบตัวอันนี้เทียแคช แล้วก็โม่สิบเอ็ดใบเนาะ จากสครีมสาม จากเทียแคชสาม แล้วก็จากไอตัวเอ่อคิดคาร์ลอสสาม เอ้ยห้าดิ เออ ผมได้อิมเซติ ผมได้ไชเรนกับมูโดก้า ผมได้ตัวทริคคลาว ก็ chain หนึ่งเป็นทิคคลอเนาะแล้วก็ไซเรน chain สอง ก็ ขึ้นลูคารอส แล้วมันก็สเปรย์ตัวเองเสีย life หนึ่งพัน ขึ้นคอร์สชีฟ แล้วโดดเป็น ดัวมูเทฟ แล้วคอร์สชีฟชุบอีเมงแล้วก็ไอสองตัวนี้ขึ้นเป็นบากอน แล้วทีนี้ ชุบตัวอิมเซติ แล้วถมอีกไปหนึ่งถมฮาปิเนาะโยนเมตานอยส์ไปแล้วก็ได้บอร์ดจบประมาณนี้ มี interrupt อะไรที่เราต้องเผชิญบ้างก็จะมีจากแก๊งฮอรัสเนาะอันนี้ส่งการ์ดหนึ่งใบลงหลุมได้อันนี้เก็บตัวการ์ดมาใช้งานต่อของฝั่งเขาอะนะหรือว่าจะเตะการ์ดของเราก็ได้เอ่อจะเตะกลับขึ้นมือ แบบนั้นนะนะแล้วก็ตัวอันนี้ Duamutef เนาะมันก็จะให้จั่วการ์ดตามไอ้จำนวน Main Monster Zone ที่มันมีอันนี้ขัดการอัญเชิญแบบ Special Summon อันนี้ขัดทุกอย่างเอ่อแล้วก็ตัวในหลุมเนาะก็จะมีเป็นมูโดราที่เตะการ์ดกับ deck ได้เดี๋ยวผมขออ่านห้าปีอีกที่หนึ่งว่ามันจะ เอ่อสับขึ้นมือหรืออะไรเอ่อเอาขึ้นมือก็ได้หรือว่าเอากลับเข้า deck ก็ได้เนาะอืมก็เป็น interrupt ที่ แอบน่ากลัวอยู่ ผมก็ จะหวังพึ่งไอ้ตัว Triple Tactic Thrust เนี่ยนะก็ลงไอ้นี่ล่อไป เกียร์ซู โดนอีเหม่งเนาะ ทีนี้ เหลือแค่ล่อบากอน ก็แปะไอ้ตัวลงศพไปบากอนก็ negate ลงศพเนาะ ทีนี้ก็ทางสะดวกแล้ว สิ่งที่ผมจะทำคือ เอ่อกด Triple Tactic Thrust แล้วก็หยิบมาเป็นอันนี้ ไอ้ตัดหญ้าเนี่ย แล้วก็ โม่ไป ยี่สิบกว่าใบได้มั้ง อืมยี่สิบเจ็ดใบได้เท่าที่เห็นเมื่อกี้นะอาจจะนับผิด ก็รอเอฟเฟกของลูคารอสด้วยฮาร์พอร์เกอร์เนาะแล้วก็มูโดราเตะการ์ดสามใบเขาเลือกเตะเป็นตัว Silent Boost แล้วก็ Stand Grief แล้วก็ Whirlwind Whirlwind ไปเนี่ยเนาะก็ กดตัว Fog Blade แล้วก็กด Wing ที่ เราได้อันนี้ไปเนี่ย ไดโมไปเนี่ย อืมเพื่อจะ เอาไอ้สองตัวนั้นหลบเนาะ เอาตัว Stand Grief เอ้ย Stand Grief กับไอ้ตัว อันเนี้ย Silent Boost หลบ แล้วก็ได้ Trigger Effect ของตัว Thorn Scale ในหลุมด้วย เนี่ยเนาะ อืม Thorn Scale สเปรย์ตัวเองมา สครีโมสาม <coughs> ดูว่าจะโมได้อะไร ก็โมได้เป็นอันนี้เนาะไอ้ฮาร์ปนิสแต่ว่าเขาก็ ไม่ได้สั่งฟิวชั่นนะไม่รู้ทำไม ที่ผมต้องทำก็คือไอ้ อันนี้ทำตัว Arc Rebellion มา แล้วก็กด Effect Skill Drain ของมัน แล้วก็ buff stat ให้มันขึ้นไปหลักหมื่น แล้วทีนี้เนี่ย ผมก็ต้องใช้ตัวไอ้อะไรนะ ลืมชื่อเคลวินี่เพื่อจะขึ้นคู่กับอะไรสักอย่างเป็นไอตัว เอส พี Little Knight แล้วก็ยิงลงศพทิ้ง แล้วผมก็ค่อยตี โอ ที เค ไปอะไรไป แบบนั้นเนาะ อืม ก็เคลวินี่ถมตัวกราฟสเปเซียจาก deck แล้วก็ขึ้นรัสตี้บาติช จากนั้นตัวเคลวินี่ชุบมาจากเอฟเฟกของเซีย แล้วก็ขึ้นเบรกซอสต่อ อืม ก็นั่นแหละเนาะ แล้วให้เบรกซอสเนี่ย เจอรัสตี้ยิง แล้วก็ชุบตัวไอ้ พี เค มาสองตัวเอ่อแล้วก็ขึ้นไรเดอร์ไนท์แล้วก็ขึ้นเป็นอาร์คริเวเลียนแบบที่บอกเมื่อกี้ แล้วกดเอฟเฟกมันเอ่อใบทั้งบอร์ดอ่าอะไรแบบนั้นเนาะ อีกฝั่งก็น่าจะเห็นแหละว่าแบบเราจะทำอะไร น่าจะเดา play ของเราออก ก็เลยกดยอมไป แมตช์นี้มันก็ประมาณนี้ครับ เอาละเข้าสู่ช่วงสรุปท้ายคลิปกันเนาะ ไอตัวออคัสกับ พี เค เนี่ย มันก็เป็นสอง deck ที่มาเล่นผสมกันได้มานานแล้วเอ่อเพราะว่ามันเป็นสองธีมที่เล่นหลุมเหมือนกันทั้งคู่นะแล้วไอ้ท่าระหว่างรัสตี้กับไอตัวดินเกียซูเนี่ย ที่มันเอามา combo กันเนี่ยนะ มันก็ค่อนข้างโอเคอ่ะเอ่อถ้าดินเกียซูลงช่องที่รัสตี้ชี้ ก็ได้ยิงการ์ดสูงสุดสองไป หรืออาจจะใช้มันเป็นตัววน resource ก็ได้เนาะ แล้วกลายเป็น protection บนบอร์ดให้กับเราได้ประมาณนั้นครับเอ่อแล้วแบบยิ่งใส่ฮอรัสไปเนาะฮอรัสก็ขึ้นดินเกียร์ซูให้กับเราได้ ขึ้นตัวเอ่ออันนี้ให้เราได้ด้วยโฟตอนลอดเอามากันดิบิกุหรือว่าซอมบี้แวมไพร์หา starter อย่างไอตัวเกียร์ซูหรือว่าทอนสเกลหรือว่าแบบเอ่อเทอร์ท็อปก็ได้เนาะอืมค่อนข้างดีครับไอตัว Engine Horus เนี่ยในภาพรวมคือ deck มันดูดีเลยแหละอ่าแต่ว่าจากที่ผมไปลองเล่นมาสองวันเนี่ยนะ ผมมีความรู้สึกว่าไอ้ deck นี้เนี่ย มันไม่ค่อยรักผมเท่าไหร่ อืมเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมทอยเหรียญแพ้บ่อยมากไอ้ตอนที่เล่น deck เนี่ยแล้วก็เวลาที่เริ่มหลังเนี่ยเนาะได้แม็กซีขึ้นมาแม็กซีไม่เคยได้ resolve เลยนานๆจะได้ resolve ทีอะเออจะโดนอีเมงจะโดน คอสเอาคอบายอะไรพวกเนี้ยขัดก่อนตลอดแล้วก็เจอตั้ง full combo มาแล้วก็แบบแหกไม่ได้อะไรไม่ได้เนาะหรือว่าถ้าได้เริ่มก่อนอืมก็จะแบบโดนแม็กซีแล้วก็ไม่มีอีเมงไม่มีคอสเอาคอบายมากันแม็กซีอีกฝั่งแล้วก็ต้องหยุดรำแล้วก็แบบเจอสวนตายไปอะไรไปอืมมันเล่นแล้วไม่ค่อยมีความสุขเว้ยเออแล้วก็บางทีมือบิกบ่อยด้วยเออที่แบบไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยหรือว่าไอ้ไอ้พวกเนี้ยเออหรือว่าพวก board breaker เนี่ยมันขึ้นมือมาแล้วแบบมันมันไม่ช่วยให้ ให้ได้อะไรขึ้นมาเนาะเออผมเลยแบบไม่ไม่ค่อย happy ที่จะเล่น deck นี้เท่าไหร่ มันน่าจะไม่รักผมจริงๆอะ เออประมาณเนี้ยเนาะถ้าเกิดว่าใครอยากเอาไปลองแล้วแบบได้ผลเป็นอะไรยังไงเนี่ยก็มาบอกกันได้นะเออมันอาจจะรักคุณมากกว่าผมก็ได้ไอตัว deck เนี่ยแต่ก็นั่นแหละ สำหรับผมคือพอแล้วกับไอตัว deck นี้กลับไปเล่นไอตัวมิคังโกะ พี เค กลับไปเล่นในตัวเบฟ พี เค อะไรพวกเนี้ย มันยัง ไม่มันยังมีความสุขกว่าสำหรับผมนะเออก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับในภาพรวมคือ deck ไม่ได้แย่แต่มันไม่รักผมเนาะอ่าคลิปนี้ก็จบเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ